รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เมื่อเอ่ยถึงเวียดนาม อัตลักษณ์ทางชนชาติที่เห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างโดดเด่นก็คือ อาหาร อาหารเวียดนามเดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับชาวเวียดนามที่อพยพออกจากบ้านเกิด เพื่อเสาะแสวงหาดินแดนใหม่ เนื่องจากเหตุการณ์สงครามหลายครั้งหลายคราในประเทศ ประเทศไทยได้ลิ้มรสอาหารเวียดนามกันมาเนิ่นนาน โดยเฉพาะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่มีชาวเวียดนามอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนกันมานานกว่า1 ศตวรรษ
ชาวเวียดนามนี่เข้ามาหลายรุ่นนะคะหลายรุ่นเลย ตามเอกสารเนี่ยพูดถึงว่า รุ่นแรกๆเนี่ยมาในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะแล้วก็ผ่านมากรุงธนบุรีแล้วก็มาในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะอย่างเช่นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยถ้าเราจะไปดูในเอกสารของลาลูแวร์เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านล่างซ้ายมือของแผนที่ก็จะเห็นหมู่บ้านเวียดนาม อันนั้นก็จะเป็นชาวเวียดนามที่มาในช่วงอยุธยานะคะ ที่เข้ามาทำอะไรอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือมา กับบาทหลวงมาเผยแผ่ศาสนาคริสต์นะอีกประการหนึ่งก็คือมาในด้านการค้านะคะในด้านนี้อันนี้คืออยุธยาตอนนี้พอมาในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการหนีความขัดแย้งทางการเมืองมาจากเวียดนาม ก็จะมี บุคคลสำคัญบางท่านเช่นที่เราใช้ชื่อว่าเรียกท่านว่าองค์เซียงชุนเนี่ยนะคะซึ่งเวียดนามเนี่ยเรียกว่าตนทัดส่วน นะท่านก็หนีการเมืองความขัดแย้งนะมา จากเว้แล้วก็มาที่ไซ่ง่อนแล้วก็มาที่บันไทมาศแล้วก็เข้ามา ที่ กรุงเทพนะคะอันนี้ก็เป็น ช่วง กรุงธนบุรีนะคะมาเสร็จแล้วท่านก็ได้รับอนุญาต จาก เจ้ากรุงธนเนี่ยนะคะให้อาศัยอยู่ที่ แถวแถวพื้นที่ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นพาหุรัด นะคะอันนี้ก็คือในสมัยของ กรุงธนบุรีนะคะพอมาในสมัย รัตนโกสินทร์รัชกาลที่1ก็จะมีการพูดถึงท่านบ่อยก็คือองค์เชียงสือ ซึ่งในภาษาเวียดนามเนี่ยชาวเวียดนามเนี่ยเรียกท่านว่า เหงียนฟุกอั๋งนะหรือเหงียนอั๋งนะคะท่านก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพในประมาณ30 ปีอันนี้ตามเอกสารนะคะตามพงศาวดาร
ประเทศเวียดนามเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอยู่ถึง 87 ปี ที่ต้องเผชิญกับภาวะสงครามที่ยาวนาน ผ่านหลายยุคหลายสมัย โดยเฉพาะกับจีน ฝรั่งเศส และอเมริกา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2401 จนถึงปีพุทธศักราช 2488 จึงประกาศเอกราช แต่ในปีพุทธศักราช 2489 หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ฝรั่งเศส พยายามกลับมายึดครองพื้นที่อินโดจีนอีกครั้ง
วันนั้นเนี่ยมี ชาวเวียดนามที่อพยพ คือข้ามแม่น้ำโขงมา คือมือเปล่ามาเลยไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองเพราะว่ามันเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ข้ามมาที่ฝั่งไทยนะคะ วันนั้นเนี่ยชาวเวียดนามเนี่ย ฉันจำตัวเลขไม่ได้นะแต่ข้ามมาเยอะนะคะข้ามมาเยอะมากเป็น เยอะทีเดียวพอเข้ามาในฝั่งไทยเนี่ยนะคะมาที่นครพนมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลืออย่างดีมากนะคะทั้งให้การรักษาพยาบาลให้ที่อยู่อาศัยให้ที่ทำกินนะคะยารักษาโรคนะคะก็ ช่วยเหลือกันไปนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเท่าที่เรียนอ่านข้อมูลแล้วก็สัมภาษณ์มาเนี่ยคือเป็นความทุกข์ทรมานของชาวเวียดนามอย่างยิ่งเลยนะคะที่ประสบกับเหตุการณ์อันนี้เพราะว่ามีผู้คนบาดเจ็บเยอะเสียชีวิตเยอะอยู่ในแม่น้ำโขงนะคะอันนี้ก็เป็นการอพยพครั้งใหญ่ของเวียดนามนะคะแล้วคนเหล่านี้เนี่ยซึ่งตอนหลังเนี่ยทางฝ่ายไทยได้จัดให้มีสถานะเป็นยวนอพยพ อันนี้คือที่มาของยวนอพยพค่ะ ก็ต้องบอกว่า ทางเวียดนามเขาก็ยังคงขอบคุณนะที่ทางฝ่ายไทยได้ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ชาวคนไทยเชื้อสายเวียดนามเองซึ่งปัจจุบันนี้เป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามนะ ก็ยังระลึกถึงยังจำเหตุการณ์ที่นั่นวันนั้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เราก็ได้ จดจำกันเอาไว้นะคะแต่ว่าก็แน่นอนทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วนะในปัจจุบันนี้ ภาพนั้นก็มันก็ได้จางไปนะคะ
ประวัติความเป็นมาคำว่าเวียดนี่หมายความว่าชนชาติเวียด เพราะว่าอยู่ทางใต้ของประเทศจีนทางจีนเขามักจะเรียกว่าคนเวียด หรือคนจีนหรือคนไทยทำนองนั้นสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามา ยึดครองประเทศเวียดนามจึงเรียกคำว่าประเทศ กลุ่มประเทศอินโดจีนคือมีอานาม เป็นคำเรียกของพวกฝรั่งเศสนะ แล้วก็ลาวแล้วก็ เขมรขแมร คำว่ายวนนี้มันมาจากอาณาจักรจำปาสมัยก่อนจะอยู่ใกล้ชิดกับเวียดนาม ก็เลย ลบลาฆ่าฟันกันก็เลยมักจะเรียกคำว่ายวนก็คือเวียดนาม ส่วนเวียดนามนี้ ตั้งชื่อประเทศอย่างเป็นทางการเมื่อ สมัยราชวงศ์เหงียนซึ่งเป็นผู้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าตั้งเป็นประเทศเวียดนาม ส่วนคำว่ายวนอพยพ ผมเห็นว่าคนที่อพยพมาหนีภัยสงครามในปีคริสตศักราช 1944-45 เนื่องจาก ปัญหาเรื่องการเมืองการกดขี่คนเวียดนามก็เลยต้อง หนีร้อนมาพึ่งเย็นก็ต้องข้ามแม่น้ำโขงในเดือนมีนาคมคริสตศักราช 1946 คนเวียดนามจำนวน 40,000 คน ได้อพยพข้ามมา พึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งประเทศไทย ฉะนั้นจึงเรียกว่าคนยวนอพยพหรือชาวเวียดนามหนีภัยสงคราม
เวียดเกี่ยว เป็นคำในภาษาเวียดนาม แปลว่า ชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่นอกประเทศเวียดนาม หรือชาวเวียดนามโพ้นทะเล ชุมชนชาวเวียดเกี่ยวในจังหวัดอุดรธานี มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เวียดนามโดยตรง เพราะครั้งหนึ่งเคยมีการตั้งฐานปฏิบัติการเคลื่อนไหวของขบวนการกู้ชาติเวียดนามขึ้นที่อุดรธานี
อุดรนี่มันเป็นเมืองที่มันมีหลายแห่ง เทมา และชวนมากเลยคนหนองคายหรืออะไรเนี่ยเขาอยู่ไหนอยู่นั้นอพยพมาเดี๋ยวกันยังอยู่เหมือนเดิมแต่เข้ามาอุดรนี่มันทุกแห่งเลยสกลนะอุดรนะหนองคายหรืออะไรต่างๆมาแล้วเจอกัน เขาก็ไม่ได้ด่าเขาไม่ได้ว่าอะไรให้อะไรนี่ ไปที่ไหนก็ต้อนรับ ถามลูกกินข้าวยัง กินข้าวได้ยังอ่ะ ยังก็ยกมาให้กินแล้ว ผมว่าในชีวิตของผมเนี่ยไม่ลืมบุญคุณอ่ะ ด้วยความดีใจจริงๆนะ จริงใจนะไม่ใช่ว่าแกล้งเลยทำให้เอาหน้าเอาตานะไม่เป็นแบบนั้น สมาคมช่างชาตินี่ตั้งแห่งแรกอยู่ในอุดรนี่อยู่ตรงจีเมืองนี้ เป็นสโมสรเป็นองค์กรเลยแล้วมีลงกึ่งลงอะไร เพื่อพิษอาวุธอ่ะแต่ก่อนคนเวียดได้อยู่เยอะ ทำสวนทำปลูกข้าวโพดเลยหรือ มันเทศอ่ะมันแก้วอ่ะ ทีนี้เขาอยู่นานๆแล้วเขาทำเป็นหน่วยรักษาหน่วยฝึกทหารเพื่อไปรบทางฝรั่งเศสมันอยู่อุดรอยู่หนองโอนเนี่ยมันมีอยู่สองแห่ง หมู่บ้านเหนือว่าหมู่บ้านใต้เลยรวมกันตั้งเป็นเจนคูและองค์กร กู้ชาติ
ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีไป 12 กิโลเมตร มีสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอาจไม่ได้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางของคนทั่วไป แต่เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าต่อจิตใจ ชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม นั่นก็คือ แหล่งศึกษาท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ โฮจิมินห์ ที่บ้านหนองโอน ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ปี 2002 ผมขอกล่าวเป็นคริสตศักราชนะครับ ท่านอดีตผู้ว่าชัยพรรัตนนาคะท่านได้ทราบว่า บ้านหนองโอน ตำบลเชียงพินทราบว่าท่านโฮจิมินห์ซึ่งเป็นวีรบุรุษกู้ชาติของเวียดนามได้มาพำนักพักพิงอยู่ณที่แห่งนี้ คือเราจะเห็นไอ้บ้านหลังที่เราจำลองไว้นั่นน่ะ ท่านก็เลยมีความดำริว่าให้สร้างเป็น แหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์ ท่านก็ได้ระดม พวกคณะกรรมการต่างๆของชาวเวียดนามและข้าราชการทุกหน่วยงานมาประชุมกันและก่อตั้งเป็นแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์ ตั้งแต่ปี 2002 ก็ประชุมเสร็จแล้วก็เริ่มลงมือก่อสร้าง เมื่อ 94 ปีก่อนท่านโฮจิมินห์เคยมาพำนักอาศัยอยู่ที่แห่งนี้เลยนะฮะมาเพื่อจะรวบรวมกำลังพลรวบรวมอาวุธต่างๆเพื่อจะกลับไปกู้ชาติเวียดนามเพราะว่า ทาง เวียดนามเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสฉะนั้นเราจึงเรียกว่าแหล่งประวัติศาสตร์ มันจะผิดกับคำว่า อนุสรณ์สถานถ้าอนุสรณ์สถานท่านอาจจะไปสร้างตรงไหนในจังหวัดอุดรก็ได้
โฮจิมินห์คือรัฐบุรุษของชาวเวียดนาม ผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และนำพาเวียดนามสู่ความเป็นเอกราช ในช่วงเวลาที่ต่อสู้ช่วงชิงเวียดนามคืนมาจากฝรั่งเศส โฮจิมินห์เดินทางเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทย ช่วงปีพุทธศักราช 2471 ถึง 2473 เขาพักอาศัยอยู่ที่บ้านหนองโอน อุดรธานีแห่งนี้นี่เอง
หลายคนอาจจะในอดีตอาจจะไม่เข้าใจว่าท่านมาทำอะไรกับความมั่นคงของไทยมันไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวท่านมาด้วยภารกิจต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศของท่านนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาก่อตั้งองค์กรหนึ่งให้เป็นองค์กรที่มีความมั่นคง ชี้นำการเคลื่อนไหวนะคะนั่นคือองค์กรสันนิบาตเยาวชน เวียดนามปฏิวัตินะคะก็ได้ก่อตั้งขึ้นที่อุดรนะคะ อุดรเนี่ยเป็นศูนย์ใหญ่ศูนย์หนึ่ง ของชาวเวียดนาม เพราะว่าชาวเวียดนามที่ข้ามมาจากท่าแขกมานครพนมหรือว่าจากเวียงจันทน์นะคะมาทางหนองคายเนี่ยหลายๆส่วนเนี่ยนะคะก็กระจายไปจังหวัดนั้นที่จังหวัดนี้ที่และส่วนหนึ่งก็มาที่อุดรเพราะอุดรนี่เป็นศูนย์กลางที่จากอุดรเนี่ยไปนครพนมก็ได้ไปสกลก็ได้ไปมุกดาหารก็ได้นะคะไปอุบลก็ได้ไปหนองคายก็ได้ถ้ามันเป็นศูนย์เพราะนั้นเนี่ยก็จะมาอยู่กันที่อุดร ท่านโฮจิมินห์เนี่ยท่านจะมาแบบ ให้ความรู้การอบรมทางด้านการเมืองสั่งสอนให้เคารพกฎหมายของ ไทย วัฒนธรรมไทยนะคะอันนี้สำคัญมากแล้วก็ให้มีการจัดตั้งขอให้ไปขออนุญาตกับทางการไทยขอจัดตั้งโรงเรียนสอนหนังสือให้เด็กเวียดนาม
ภาษาเวียดนามเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวเวียดเกี่ยว เพราะไม่เพียงแต่จะเป็นภาษาหลักที่ใช้สื่อสารกัน หากแต่ยังเป็นภาษาที่ชาวเวียดนามรุ่นเก่าที่อพยพเข้ามายังประเทศไทยใช้ในการสื่อสาร และหนึ่งในความเชื่อของสังคมเวียดนามที่โดดเด่นอีกประการก็คือ ความเชื่อมั่นว่าการศึกษาที่ไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้คนรู้หนังสือ หากแต่ยังสามารถนำมาใช้สร้างความสามัคคีและความรักชาติได้ ดังจะเห็นได้จากภายหลังการสูญเสียเอกราชให้ฝรั่งเศสเมื่อคริสตศักราช 1883 ชาวเวียดนามต่างก็หันมาให้ความสำคัญต่อการศึกษามากขึ้น และมีการก่อตั้งโรงเรียนสอนภาษาเวียดนามขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายในปีคริสตศักราช 1928 ที่บ้านหนองบัว จังหวัดอุดรธานี ภายใต้ชื่อ โรงเรียนประชาชนจัดตั้ง
ทั้งชีวิต ท่านไม่แต่งงานทั้งที่ท่านเป็นคนเก่ง แต่ไม่ไปทำธุรกิจหรือไปรับราชการ ท่านจะออกนอกประเทศเพื่อหาทางช่วยเวียดนามหาหนทางกู้เอกราชให้เวียดนาม ท่าน มีแต่ความรู้ไม่มีเงินไม่มีทองแต่สามารถ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเวียดนามไม่เฉพาะในเวียดนามแต่ทั่วโลกแล้วต่อมาปี 1930 ท่านก็ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นศูนย์รวมประชาชนทั่วเวียดนาม ภายใต้การนำของท่าน รบกับฝรั่งเศสแล้วกอบกู้เอกราช ให้ประเทศเวียดนาม
ประวัติศาสตร์อันขมขื่นท่ามกลางสงครามและความขัดแย้งที่บีบบังคับให้ชาวเวียดนามจำนวนมากต้องอพยพจากแผ่นดินเกิดมาตั้งรกรากใหม่บนแผ่นดินใหม่ ได้ทำให้เรื่องราวและวัฒนธรรมชาวเวียดเกี่ยวที่อุดรธานีกลายเป็นความพิเศษที่แตกต่างจากชุมชนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามในที่อื่นๆ ปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีมีชาวเวียดเกี่ยวอาศัยอยู่ด้วยกัน4รุ่น คือ รุ่นพ่อแม่ รุ่นบุตร รุ่นหลาน และรุ่นเหลน ซึ่งในแต่ละรุ่นจะมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด โดยรุ่นที่1เป็นรุ่นที่เกิดในประเทศเวียดนาม หรือลาว และอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ส่วนรุ่น2เป็นรุ่นที่เกิดในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดโดยรอบ ซึ่งชาวเวียดเกี่ยวทั้งสองรุ่นนี้จะมีวิถีชีวิตที่ยากลำบากจากนโยบายกีดกันชาวเวียดของรัฐบาลไทย ที่อาจส่งผลต่อวิถีชีวิตคนไทยในยุคสมัยนั้น เช่น การจำกัดพื้นที่อยู่อาศัย และการประกอบอาชีพ ขณะที่ชาวเวียดเกี่ยวรุ่น3ขึ้นไปจะได้รับโอกาสที่ดีกว่า2รุ่นแรก นั่นเพราะการได้รับสัญชาติไทยโดยกำเนิดทำให้วิถีชีวิตค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ พร้อมๆกันกับการปรับวัฒนธรรมของตนเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย ซึ่งบางวัฒนธรรมของชุมชนชาวเวียดเกี่ยว ยังคงมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น แต่ได้มีการปรับให้เข้ากับบริบทวัฒนธรรมของสังคมไทย ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ความเป็นเวียดนามไว้ อาทิ การทำอาหารเวียดนาม การจัดงานเทศกาลประเพณีสำคัญต่างๆในรอบปี เช่น งานวันเต็ด งานวันชาติเวียดนาม หรือแม้แต่งานพิธีมงคลสมรส งานศพ หรืองานครบรอบวันตายของบรรพบุรุษ เทศกาลตรุษญวน หรือในภาษาเวียดนามเรียกว่า เต็ด คือวันขึ้นปีใหม่ ตรงกับวันที่1 เดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติ เป็นวันที่ครอบครัวจะมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อร่วมเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ และกราบไหว้บรรพบุรุษร่วมกัน ซึ่งในช่วงก่อนวันเต็ด ชาวเวียดเกี่ยวจะร่วมกันทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ พร้อมทั้งตระเตรียมของขวัญนำไปมอบให้กับพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล
วันเตสคือวันตรุษของประเพณีของบรรพบุรุษของเวียดนามเนี่ยต้อง เชิญบรรพบุรุษของเราลงมา หลังจากนั้นก็ มีการห่อบัญจึงก็คือของไหว้วันตรุษจีน แต่มีแผ่นดินคือ มันเป็นสี่เหลี่ยม คือทำบัญจึงนี่มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็พระจันทร์คือเดาก็คือถั่วเขียว ถั่วเหลืองนั่นแหละเอามาเป็นกลมๆแล้วก็มา ห่อใส่ รวมกับหมู สามชั้น แล้วก็ทำเป็นเหมือนจึงเพื่อวันไหว้วันตรุษจีนอันนี้คือประเพณีที่วันตรุษหลังจากนั้นก็มีผลไม้ กล้วยหมากอะไรก็มีประมาณสัก5 อย่างเพื่อจะวันไหว้ แล้วสิ่งหนึ่งสำคัญก็คือ วันนั้นคือวันไปอวยพร คนเฒ่าคนแก่แล้วก็ ได้รับอั่งเปามา
หิ้งบูชาแผ่นดิน หรือหิ้งบูชาปิตุภูมิ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเวียดประดับไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจและให้ความสำคัญ เสมือนเป็นสิ่งตอกย้ำให้ชาวเวียดเกี่ยวได้ระลึกถึงชาติกำเนิดของตนเอง โดยหิ้งนั้นจะถูกตั้งไว้ในพื้นที่ที่สำคัญที่สุดของบ้าน มีการประดับรูปบรรพบุรุษ ดอกไม้ธูปเทียน เพื่อแสดงถึงความเคารพกตัญญูต่อบิดามารดาผู้ให้กำเนิด รวมทั้งบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ซึ่งทุกๆวันสำคัญ ชาวเวียดเกี่ยวทุกคนในครอบครัว จะมาร่วมกันจุดธูปเทียนบูชา ขอพร ซึ่งเป็นศรัทธาแห่งความเชื่อ ที่ยังคงดำรงอยู่ในสังคมชาวเวียดมาจากรุ่นสู่รุ่น
หิ้งบูชาคือมาตุภูมิของเวียดนามนะพวกผมมีไว้เพื่อสอนให้ลูกหลานรู้ว่านี่ละถ้าเรารักชาติเราต้องมีอันนี้เพื่อบูชาเราบูชาประเทศชาติเราบูชาบุคคลที่เสียสละชีวิต เสียสละชีวิตเพื่อกู้ชาติเพื่อให้พวกเราได้ยืนอยู่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นให้เด็กเด็กมันรู้ว่ามีอันนั้นแหละที่กำลังใจเป็นสิ่งปลอบใจให้นึกถึงชาติและก็นึกถึงความที่เราจะทำไว้นะครับ
ในส่วนของ วัฒนธรรมประเพณีนะครับก็มีคล้ายๆกันกับของ คนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของวันตรุษจีน มีลักษณะของวัฒนธรรมประเพณีอันเดียวกัน คนไทยเชื้อสายเวียดนามเนี่ยครับก็มีวิถีชีวิตเหมือนกับชาวพุทธเหมือนคนไทยเหมือนกันนะครับก็มี วัดที่ประจำอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีคือวัดสุนทรประดิษฐ์ วิถีวัฒนธรรม ก็เหมือนกับชาวไทยทั่วไปนะครับเข้าวัดฟังธรรมทำบุญตักบาตรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีในส่วนของเรื่องของการแต่งกาย นะครับชุดของผู้หญิงนะครับซึ่ง มีเสน่ห์ค่อนข้างสูงมากนะครับเป็นชุดอ่าวใหญ่นะครับที่เขาบอกว่าอ่าวใหญ่แต่ในปัจจุบันนั้นนะครับเวียดนามโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับนำผ้าพื้นเมืองของจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นผ้าย้อมคามนะครับมาตัดเป็นชุดอ่าวใหญ่ ซึ่งชุดนี้ก็สามารถที่จะทำให้วัฒนธรรมประเพณีของระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยครับก็ผสมกลมกลืนกัน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่จะเชื่อมโยงวัฒนธรรมครับ
แต่เดิมนั้นชาวเวียดนามนับถือศาสนาพุทธแบบอานัมนิกาย และมีคติความเชื่อจากลัทธิขงจื้อที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเป็นแนวทางการดำรงชีวิต หากแต่เมื่ออพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ก็ได้มีการหยิบยืมวัฒนธรรมทางพุทธศาสนามาผสมผสานทางวัฒนธรรมให้เข้ากับความเชื่อในแบบของตน และเคารพวัฒนธรรมของชาวพุทธด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนาอยู่เป็นนิจ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรทำบุญฟังเทศน์หรือแม้กระทั่งการอุปสมบทตามความเชื่อของชาวไทยพุทธ ปัจจุบันชุมชนชาวไทยเชื้อสายเวียดนามเป็นหนึ่งในกลุ่มชนที่มีบทบาทและเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานีในหลากหลายมิติ โดยเฉพาะวัฒนธรรมด้านอาหารการกินในแบบชาวเวียดนามที่ปัจจุบันนอกจากจะมีการประยุกต์และปรับให้เข้ากับรสชาติอันถูกปากของผู้คนในท้องถิ่นแล้ว อาหารเวียดนามที่เคยปรุงเพื่อบริโภคภายในครอบครัวของชาวเวียดเกียว ยังได้กลายเป็นอาหารเพื่อธุรกิจการค้า กลายเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้แวะเวียนมาลองลิ้มชิมรส ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดก็คือแหนมเนืองที่ปรับวัตถุดิบในการปรุงแตกต่างจากประเทศเวียดนามโดยเฉพาะน้ำจิ้มที่จะเข้มข้นกว่าแหนมเนืองในประเทศเวียดนามที่มีลักษณะใส และไม่ใส่ถั่วและพริก หรือแม้กระทั่งปอเปี๊ยะทอดที่ปรับเปลี่ยนมาใช้แป้งคนละแบบกับที่เวียดนาม
ก็ต้องบอกว่าอดีตสมัยที่อพยพมาใหม่นะครับของชาวเวียดนามนี่ก็ ทำไร่นะฮะปลูกพวกพืชผล บางคนก็จะเป็นช่างไม้นะครับ ตอนหลังมามีเทคโนโลยีขึ้นก็จะเป็นช่างกลึงช่างมอเตอร์ไซค์ตัดเสื้อผ้าแล้วก็ทำอาหารขายตามตลาดและเปิดร้านอาหารนิดหน่อยครับอาหารอุดรนี่ก็จะเป็นอาหารเวียดนามหลากหลายการปรับตัวของอาหารเวียดนามแล้วเขาก็ปรับรสชาติให้ใกล้เคียงกับคนไทยที่ชอบรสชาติจัดจ้านจากรสชาติฝั่งนู้นมีแต่เค็ม แล้วก็จืดเฉยๆแต่เขาพยายามปรับให้เป็นรสชาติที่ ให้มันเข้ากับรสชาติของคนไทยที่ชอบกัน เลยทำให้อาหาร วัฒนธรรมของอาหารเวียดนามนี่แทบจะเป็นอาหารของไทย เช่นแหนมเนืองเป็นต้นเนี่ยมันจะพูดถึงในนี้เขา มองแล้วแทบเป็นอาหารของไทยไปแล้วละครับ
แม้ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของชาวเวียดเกี่ยวที่อพยพจากแผ่นดินเกิดจะผ่านพ้นไปหลายสิบปี หากแต่วันนี้วัฒนธรรมและเรื่องราวของพวกเขาก็ยังคงเป็นแบบอย่างแห่งความมุมานะบากบั่นที่ดีให้กับชาวเวียดเกี่ยวรุ่นหลังได้เรียนรู้เพื่อรักษาอัตลักษณ์และตัวตนแห่งความเป็นชาวเวียดของพวกเขาไว้ ทุกๆปีที่ต้องเริ่มต้นวันเต็ดบนผืนแผ่นดินไทย อาจไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองปีใหม่ หากแต่นั่นยังหมายถึงการเฉลิมฉลองให้กับชีวิตใหม่ บนแผ่นดินที่กลายเป็นบ้านหลังใหม่ ที่ทำให้พวกเขาได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม